เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะรักท่านเอง บทที่ 21 เหล่าขุนนางน้อยใหญ่ไม่ว่าเต็มใจหรือมองว่าพิธีนี้ไร้ประโยชน์อย่างไร ล้วนแต่ต้องสวมอาภรณ์ขาวเข้าร่วมพิธีทั้งสิ้น หลิวเหยียนผู้มีดวงตาสีน้ำเงินเป็นผู้ทำพิธีกล่าวคำบูชาเทพเจ้า สตรีผู้หนึ่งสวมอาภรณ์สีขาว รูปร่างอ่อนแอนบอบบาง มีผ้าคลุมหน้าปิดบังรูปโฉม เดินขึ้นบนแท่นพิธี คล้ายนักบวชศักดิ์สิทธิ์ที่เร้นกายไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก ในมือนางมีมีดเล่มหนึ่ง เปล่งประกายวาววับ เครื่องสังเวยคือไก่อ้วนท้วนหนึ่งตัว ฮัวอี้หรานลูบคลำลำคอไก่ จากนั้นใช้มือเชือดตรงเส้นโลหิต สีของโลหิตสาดกระจาย เปรอะเปื้อนอาภรณ์สีขาว คล้ายดอกเหมยที่เบ่งบานท่ามกลางหิมะ หลิวเหยียนผายมือให้นางเดินเข้าไปในใจกลางพิธี จากนั้นส่งมอบไก่ที่ไร้ชีวิตให้หยางเฟิงไป ม่านสีขาวหลายชั้นปิดลง ไม่มีผู้ใดเห็นว่าสตรีที่คล้ายนักบวชศักดิ์สิทธิ์กระทำสิ่งใดที่ใจกลางพิธี มีเพียงหยางเฟิงที่เข้าไปพร้อมบางสิ่งในชามอย่างดี จากนั้นเดินกลับมานั่งที่ตนเอง แล้วสวดภาวนาเช่นผู้อื่น ด้านนอกเสียงสวดอ้อนวอนยังคงดังขึ้นไม่ขาดสาย ในความเป็นจริง หลังฆ่าเครื่องสังเวยเสร็จ ฮัวอี้หรานกับเจียวถูกำลังนั่งซดน้ำแกงไก่ที่หยางเฟิงนำมาให้อยู่ พื้นฐานนิสัยเจียวถูค่อนข้างอ่อนโยนที่สุด หากเทียบกับพี่ชายทั้งหลาย เป็นผู้ที่ไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือทำร้ายผู้อื่น เขาเรียกร้องเพียงฆ่าไก่วันละตัวก็พอ ไม่ต้องขนมาฆ่าเป็นหมื่นเป็นพัน เช่นครั้งบรรพกาล ฆ่าเสร็จเอาไปทำไก่ตุ๋นโสม หรือเมนูไก่ให้เขากินก็พึงพอใจแล้ว ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ฮั่วอี้หรานสังเกตเห็น ในทุกวันเจ้าหอยทากไร้ประโยชน์จะพูดคุยกับต้นผลเดือน เห็นหนอนเห็นทากก็นำไปปล่อยที่อื่นไม่ฆ่าทิ้ง ทว่าท่านเก้าแห่งแดนเทพอสูรนั้นรักหน้าตาตนเองไม่น้อย กล่าวว่าควรสวดวิงวอนเขาสัก3 วัน เพื่อเป็นการให้หน้าเขาบ้าง เจียวถูแหงนมองบนหัวตนเอง เจ็ดส่วนหวั่นใจ กลัวจะพบเมฆและสายฟ้าลงทัณฑ์ วันนั้นหลังจากได้รับข้อเสนอ เขาพยายามถามท่านพ่อแล้วว่าทำฝนตกในแคว้นมู่ได้หรือไม่ แต่ท่านพ่อไม่ตอบ เจียวถูถือคติไม่ตอบเท่ากับอนุญาตขึ้นมาทันที คิดว่าน่าจะได้กระมัง เพื่อชื่อเสียงในอนาคต และการเชิดหน้ามองบรรดาพี่ชาย เจียวถูกำอุ้งเท้า นับจากนี้ไป เขาจะเป็นท่านเก้าเจียวถูที่มนุษย์เคารพบูชา การบูชาเทพเจ้า3 วันสำหรับฮั่วอี้หรานผู้กินผลเดือนบ่อยครั้ง ไม่ทำให้นางล้มพับหรือหิวโซ ทั้งยังได้นั่งกินเมนูไก่กับเจียวถูทุกวัน นางยังคงเชือดไก่วันละตัว ด้วยท่าทางสงบนิ่ง ต่างจากผู้อื่นที่ไม่ได้กินผลเดือน แต่ต้องมาอดอาหาร ดื่มได้เพียงน้ำ ผู้คนจึงเริ่มคิดว่าสตรีที่ทำพิธีคือนักบวชศักดิ์สิทธิ์จริงๆ มีเสียงร่ำลืออีกว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์รับใช้เทพเจ้าจนเป็นเซียนดิน ไม่หิวไม่โหยไม่เจ็บ ไม่ป่วยไม่ชรา ม่านที่ใจกลางพิธีปิดลง เจียวถูกำลังกัดน่องไก่ ช้อนตามองนางอย่างขัดใจเล็กน้อย เหตุใดไม่รอให้เขากินไก่น่องนี้เสร็จก่อน แล้วนางค่อยเข้ามา เขาวางน่องไก่ลงด้วยแววตาเสียใจ ไก่ตุ๋นโสมวันนี้เนื้อนุ่มหวานฉ่ำมาก คิดในใจแปดส่วนว่าฮัวอี้หรานต้องการขัดลาภปาก แล้วแย่งไก่ตุ๋นโสมของเขาไปกินกระมัง เห็นสายตาร้อนแรงที่มองมา ก็พอจะเข้าใจรางๆว่าเจียวถูห่วงกิน ฮัวอี้หรานก็ทอดถอนใจ เพราะเป็นเช่นนี้อย่างไรเล่า ถึงเคารพเทพเจ้าน้อยผู้นี้ไม่ลง นางผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ เตรียมจะหนีหายกลับไปที่บ้าน สวมผ้าคลุมหน้า และมีเวลาหนึ่งเค่อให้รีบกลับบ้าน ซึ่งเป็นฐานที่มั่นจากนักล่าฆ่าหัว คือเงื่อนไขที่ฝ่าบาทแคว้นมู่คิดเผื่อนาง เขานัดแนะกับเจียวถูว่าในช่วงที่ท้องฟ้าเป็นสีดำ จะให้กู้เหวยหมิงพานางกลับ จากนั้นทุกอย่างก็จะเรียบร้อย ท้องฟ้ายังคงสว่างจ้า และอากาศยังคงร้อนระอุ สามทิวาสามราตรีแล้ว ที่สวดภาวนาวิงวอนต่อเทพเจ้า หวังว่าจะเมตตาต่อแคว้นมู่สักครั้ง หยวนไท่โฮ่วเองก็เสียใจว่าเหตุใดยังไม่มีเค้าลางของเมฆฝนมาเสียที หากไม่มีฝนตกลงมา บุตรชายของพระนางอาจจะถูกประชาชนกล่าวขานว่าเป็นผู้ที่เทพเจ้าไม่ยินยอมให้อภัย สถานการณ์หลังจากนี้คงไม่อาจควบคุมได้อีก การบูชาเทพเจ้าในครั้งนี้เป็นการเสี่ยงอย่างยิ่ง 3 วัน ขีดจำกัดของผู้คนต่างก็เริ่มถึงที่สุดเช่นกัน บางคนเป็นลมเป็นแล้ง บางคนหิวจนโมโห บางคนสิ้นหวัง แคว้นมู่คงไม่อาจลบล้างคำสาปหรือพึ่งพิงสิ่งใดได้ มู่ไปหลิว เสียงหนึ่งดังขึ้น ดังพอจะทั่วแคว้น แต่ในความเป็นจริง เจียวถูกำลังหดร่างเข้าไปพูดในบ้านเปลือกหอย หรือกระดองของเขาที่ใจกลางพิธี เสียงฮือฮาของผู้คนดังขึ้น พวกเขาล้วนเงยหน้ามองไปบนท้องฟ้า พยายามหาว่าเป็นเทพเจ้าองค์ใดที่มา ไปหลิวขอวิงวอนต่อท่านเก้าเจียวถู มู่ไปหลิวนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรที่มีม่านโปร่งปกปิด เขาคิ้วกระตุกเล็กน้อย ยามถือกระดาษแผ่นหนึ่ง เอ่ยบทตามที่เจียวถูเขียน เห็นแก่ความตั้งใจจริงของเจ้าและชาวแคว้นมู่ ข้าเจียวถูจะทำตามคำวิงวอนของเจ้าสักครั้ง ในกระดาษยังมีเขียนต่ออีก มู่ไปหลิวทนอ่านต่อไม่ไหว แซงไอสองสามครั้ง ให้นางกำนันเอาไปยื่นให้หลิวเยี่ยนแทน หลิวเยี่ยนรับกระดาษมาชำเลืองมอง จากนั้นเก็บเข้าอกเสื้ออย่างแนบเนียน กล่าวต่อจากที่ฝ่าบาทกล่าวค้างไว้ ด้วยสีหน้าคล้ายกลืนแมลงวันลงท้อง นับจากนี้วันที่5ของเดือน6จะเป็นวันบูชาท่านเก้า เนื่องจากท่านเก้าเป็นผู้เปี่ยมเมตตา ทั้งยังเก่งกาจมีความสามารถ ควรเป็นแบบอย่างแก่ผู้คน ในวันนั้นแคว้นมู่จะบูชาท่านด้วยการหยุดทำงาน นั่งจิบชา และอ่านหนังสือนวนิยายอย่างน้อยหนึ่งเล่ม เมื่ออ่านจบแล้วจะรวบรวมมาส่งยังวังหลวงเพื่อกำนันแด่ท่านเก้า คิ้วของหลิวเยี่ยนเริ่มกระตุก เขาเข้าใจแล้ว เข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งว่าเหตุใดฝ่าบาทจึงไม่กล่าวออกมาเอง เขาใคร่อยากรู้นักว่าราชอารักษ์ผู้เขียนคำกล่าวนี้มีสติปัญญาเท่าใด ทางบ้านหมดไปกี่ตำลึงเงินกว่าจะได้ตำแหน่งนี้มา ใจหลิวเยี่ยนจินตนาการภาพตนเองกำลังถลกแขนเสื้อเขย่าคอของผู้เขียนคำกล่าวนี้ มารดา ไม่สิ มารดายังน้อยไป ย่ามันเถิด ผู้ใดกล้าคิดเรื่องพรรค์นี้ออกมา หยุดทำงานจิบชา อ่านนวนิยาย วันบูชาเทพเจ้า หรือวันสตรีในเหย้าเรือนของแคว้นมู่กัน จบพิธีนี้ หลิวเยี่ยนจะให้ทหารลากบรรดาราชอารักษ์ออกมาโบยคนละ10ไม้ ยังไม่ทันที่หลิวเยี่ยนจะสืบหาความเป็นมาของผู้เขียนกระดาษแผ่นนี้ เสียงตอบรับของเทพเจ้าน้อยผู้ถูกบูชาคล้ายจะร่าเริงขึ้น ดีมาก สิ้นเสียงตอบรับ ท้องฟ้าทั่วแคว้นมู่พลันกลายเป็นสีน้ำหมึกนานราวหนึ่งเค่อ จากนั้นท้องฟ้าเริ่มกลายเป็นสีหมอก สายฝนเริ่มโปรยปลายลงมา ท่ามกลางเสียงโห่ร้องอย่างดีใจเซ็งแซ่ มู่ไปหลิวถอนหายใจเฮือกใหญ่ อย่างที่น้อยครั้งนักจะเกิดขึ้น สายฝนนี้น่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนไปได้อีกระยะ ปัญหาอยู่ที่คำสาปแช่ง หวังเพียงว่ากิเลนฟ้าจะยังคงอยู่พิทักษ์ขุมทรัพย์แคว้นซ่งในกาลก่อน บ้านฮั่ว สตรีผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าอ่อน ยื่นมือเรียวออกมาสัมผัสสายฝนที่โปรยปราย เป็นความเย็นช่ำที่ไม่ได้สัมผัสมาเนิ่นนาน ทำให้นางยกยิ้มอย่างพึงพอใจ มองไปเบื้องหน้า คือบุรุษอาภรณ์ขาว ยืนกางร่มอยู่ตรงแปลงผัก ท่ามกลางสายฝน งดงามราวกับภาพวาดของจิตรกรชั้นดี เขากลับมาแล้วหรือยัง ฮัวอี้หรานกางร่ม เดินออกไปพลางถามหาเจียวถู นางไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์สุนทรีท่ามกลางสายฝนของฝ่าบาทแคว้นมู่เท่าใดนัก จำเป็นต้องมายืนเป็นพระเอกละครกลางสายฝนด้วยหรือ ยัง ร่างสูงตอบเสียงราบเรียบ แต่7 วันแล้ว เจียวถูไม่ได้กลับมาตั้งแต่วันที่ฝนตก หากจะกล่าวตามตรงก็7 วันแล้ว ฮัวอี้หรานนึกห่วงเจ้าหอยทากตนนั้นขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่ถูกพ่อตีอีกกระมัง หรือร้ายแรงหน่อย ก็อาจจะถูกบรรดาพี่ชายซ้อม ว่าไปแล้ว นางก็ผิดบาปที่ล่อลวงเจียวถู รู้ทั้งรู้ว่าเจียวถูทึ่มปานนั้น เฮ้อ เอาล่ะ นางให้สัญญา ต่อจากนี้ไป นางจะมองเจียวถูให้ดีขึ้น จะไม่หลอกล่อเขาอีก แคว้นมู่กำลังจะล่มสลาย สายฝนนี้ยืดเวลาไปได้แค่ระยะหนึ่ง แผ่นดินที่แห้งแล้ง เพาะปลูกมิได้ อากาศที่ร้อนอบอ้าว น้ำที่ขาดแคลน คือเงื่อนไขของการล่มสลาย อีกไม่นาน ผู้คนจะอพยพไปอยู่แคว้นอื่นกันจนหมดสิ้น หากกิเลนฟ้าไม่อยู่แล้ว ข้านึกภาพตนเองในวันนั้นไม่ออก เดิมทีบัลลังก์นี้สมควรเป็นของพี่ใหญ่ ทว่าก็เป็นข้าที่แย่งชิงมา แม้อาจารย์จะเป็นผู้ลงมือก็ตามที ทว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นความทะเยอทะยานของข้าเช่นกัน หากเป็นพี่ใหญ่ที่นั่งบัลลังก์ อย่างน้อยเขาก็ไม่บ้าบิน ทำสงครามจนแคว้นถูกสาปแช่ง ฮัวอี้หรานตบไหล่อีกฝ่ายพลางปลอบใจ ไร้ความทะเยอทะยาน ไม่ถือว่าเป็นบุรุษที่มีปณิธาน นางกล่าว มู่ไปหลิวมองมือเรียว ที่ตบไหล่เองเสียงดังปุปุ ก่อนยกยิ้มขำเล็กน้อย นางช่างปลอบโยนได้ ไม่สนใจฐานะเขาสักนิด ผู้ใดจะคิดว่าวันหนึ่ง ตนเองจะถูกสตรีปลอบโยน ด้วยการตบไหล่คล้ายปลอบโยนสหาย ต่อให้เป็นหยางเฟิงที่สนิทสนมกันมานาน นางยังไม่กล้าปานนี้ ธรรมชาติของผู้คนโลกล่านี้ ไม่ว่าจะชื่นชอบหรือไม่ แต่มนุษย์ล้วนถูกกำหนดแล้วว่าต้องแข่งแย่งชิงดีกัน โลกของข้ายามเกิดมาก็ต้องเรียนให้ได้อันดับดีๆ สอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ทำงานก็ต้องแข่งขันให้ได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่เช่นนั้นก็เป็นได้เพียงผู้ที่ไม่มีวันก้าวหน้า มู่ไปหลิวพยักหน้า สิ่งที่นางกล่าวถึงฟังดูประหลาด ไม่ค่อยเข้าใจนัก ทว่าพอรู้เรื่องอยู่เล็กน้อย แต่ละคนล้วนมีวิถีทางของตนเอง ยอมแพ้หรือฮึดสู้ มีแค่เราเท่านั้นที่กำหนด ข้าเคยเล่าให้ท่านฟังอยู่กระมัง ว่าเมื่อตอนเด็กข้ามักถูกรังแก พี่ชายออกหน้าบ่อยครั้ง แต่เขาก็ต้องเจ็บตัวเช่นกัน ข้านั่งคิดนอนคิด ว่าพวกมันมีดีกว่าข้าที่ใด จึงสามารถรังแกข้าได้ พวกมันมีสองแขน ข้าก็มีสองแขน ตีให้ตาย พวกมันก็ไม่คิดว่าข้าจะฮึดสู้ มีแต่จะหัวเราะเยาะ แน่นอน วันนั้นข้าบุกไปพร้อมไม้กวาดด้ามใหญ่ ตีพวกมันจนมารดาจำหน้าไม่ได้ ฮัวอี้หรานกล่าว พางนึกถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมา ชัยชนะครั้งแรกหอมหวานไม่น้อยเลยทีเดียว ข้าค้นพบสัจธรรมใหม่ว่า ถ้าข้าไม่บ้าบิน ข้าคงต้องถูกพวกมันรังแกอยู่ร่ำไป เห็นเขาเงียบฟัง นางจึงกล่าวต่ออีกว่า ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับพี่น้องดี ข้าคิดว่าท่านคงห้ามอาจารย์ตนเองไปแล้ว แต่เพราะพวกเขาเองก็ไม่ได้ดีต่อท่าน จิตใจท่านจึงเย็นชาต่อพวกเขา ซึ่งในทางตรงกันข้าม พวกเขาจะไม่ละเว้นท่านเช่นกัน ถูกต้องหรือไม่ เคยได้ยินมาว่าความสัมพันธ์ของบรรดาชนชั้นสูงนั้นไม่ได้ดีนัก ประวัติศาสตร์ก็สอนไว้อยู่ บิดาสังหารบุตร บุตรสังหารบิดา พี่น้องเข่นฆ่ากันเอง ทั้งหมดล้วนเพราะคำว่าอำนาจและความทะเยอทะยานทั้งสิ้น พวกเขาไม่เคยนับข้าเป็นพี่น้อง นั่นปะไร ฮัวอี้หรานยักไหล่ เช่นนั้นก็ไม่มีอะไรให้เสียใจ ทำสงครามแล้วอย่างไร แคว้นถูกสาปแช่งแล้วอย่างไร ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นก็ค่อยๆหาวิธีแก้ไขกันไป ข้าไม่เชื่อเด็ดขาดว่าจะมีแค่วิธีเชิญกิเลนฟ้ามา อาจจะมีวิธีอื่น ทว่าเรายังค้นไม่พบเสียมากกว่า มือเรียวที่ตบไหล่กว้างชะงัก หนังตากระตุกเล็กน้อย ที่เห็นเขาจับไว้มั่น ฮัวอี้หรานคิดและเข้าใจไปว่า คนเราในยามท้อแท้นั้น ต้องการที่พึ่งเพื่อยึดเหนี่ยว เชื่อข้า ผู้ยอมแพ้คือผู้ที่ตายแล้วเท่านั้น หากหมดสิ้นหนทาง เราก็สร้างหนทางขึ้นมาเอง ยามนี้ข้าเชื่อเจ้ายิ่งกว่าโชคชะตาเสียอีก ฟังดูถ้อยคำนี้ช่างแปลกพิกล แต่นางกลับไม่รู้ว่าแปลกตรงถ้อยคำใด แต่หัวใจที่เต้นแรงขึ้น ฮั่วอี้หรานก็หาคำอธิบายไม่ได้เช่นกัน ฝนตกเช่นนี้ เหมือนนางจะมีไข้กระมัง สายฝนหยุดพร่างพรมในตอนรุ่งเช้า ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น นับรวมแล้วก็7 ทิวา7 ราตรีพอดิบพอดี และเช่นเคย เจียวถูยังไม่กลับมา ฮั่วอี้หรานเริ่มอยากออกไปตามหาเจ้าหอยทาก ผู้แสนโง่งมขึ้นมา มิใช่บิดาตี จนจำทิศทางกลับมาหานางมิได้กระมัง ยังไม่ทันตัดสินใจว่าจะออกไปตามหาเจียวถูดีหรือไม่ มองไปที่หน้าประตูบ้าน คล้ายมีผู้มาเยือน เขารูปร่างสูงโปร่ง สวมอาภรณ์สีขาวสว่าง ในมือหิ้วบางอย่างคล้ายถังไม้ ฮั่วอี้หรานหรี่ตามอง ขยับเดินเข้าไปใกล้ๆ ยามนี้เสี่ยวฮวากับเหมยเอ๋อไปขายผักที่ตลาด เวินเสินชิงไปประชุมขุนนาง ทั้งบ้านมีแค่นางกับฝ่าบาทแห่งแคว้นมู่ เขาก็อยู่ที่เรือนดูงานกระมัง ไม่แน่ชัดว่าผู้มาเยือนประสงค์ดีหรือร้ายกันแน่ นางมองซ้ายขวา หาท่อนไม้เหมาะๆมือ มาเตรียมต้อนรับ หากผู้มามีเจตนาร้าย เหล่าเหนียงจะโหวตให้บิดามารดาเจ้าจำหน้ามิได้เลย รอดูเถิด ผู้มามีรอยยิ้มอ่อนโยน ใบหน้าหล่อเหลา ผมสีดำดุจหมึกยาวสยาย มิได้มัดรวบ ดวงตาคม จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากหยัก องคาพยพทั้งห้าเหมาะสม ผิวขาวเนียนราวกับหยกชั้นดี ท่วงท่าการเดินสง่างาม แต่เห็นแววตาพาวระยับอยู่บ้าง ฮั่วอี้หรานนึกถึงนวนิยายที่เคยอ่าน หากจะเทียบสถานการณ์ นี่คงเป็นฉากเปิดตัวกระมัง ยังไม่ทันดูเจตนาผู้มา ก็ได้ยินเสียงอู้อี้อู้อี้ คล้ายจะดังมาจากในถังไม้ที่เขาถืออยู่ แววเสียงคล้ายๆคำว่า ปล่อยข้าออกไป หืม คล้ายเสียงเจ้าหอยทากยิ่งนัก คงมิใช่เจ้าหอยทากถูก สาวน้อย ข้ามีนามว่าสวนหนี พี่ชายของเจียวถูหรือ คนที่ถูกเจียวถูกล่าวว่า คนที่ชัง1 ถึง 1000ก็ยังคงเป็นเขา โอ้ เช่นนั้นในถังไม้ก็คงเป็นเจียวถู อืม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  อืมอืมอืม น้องเล็ก เจ้ากล่าวว่าอย่างไรหรือ เขายกถังไม้วางหน้าแปลงผัก จากนั้นเปิดถังขึ้น ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง คีบบางสิ่งที่ขมุกขมอมออกมา วางทิ้งบนแปลงผักด้วยท่าทีรังเกียจแปดส่วน บางสิ่งที่ขมุกขมอมนั้นมีขนาดเท่ากำปั้น เพ่งสายตามองให้ดี พบว่าคือเจียวถูในสภาพย่อส่วน โดยปกติเจียวถูมักใช้รูปร่างเดี่ยวเล็กเดี่ยวใหญ่ตามอำเภอใจและตามความขี้เกียจ นางจึงจำเขาได้ดี ทว่าที่แปลกตาคือเขาถูกจับมัดอุ้งเท้ากับมัดปากเอาไว้ นางจับเขาขึ้นมาจากแปลงผัก รีบแก้มัดให้ ได้ยินเสียงเจ้าหอยทากสะอื้นไห้เบาๆ ฮั่วอี้หรานปิดจมูกเล็กน้อย เบนหน้าหนี พร้อมขยับออกห่างจากเจียวถู นางเดินไปที่บ่อน้ำ แล้วดึงถังน้ำขึ้นมาล้างมือ เจียวถูเหม็นมากจริงๆ สาวน้อย เจ้าคือฮั่วอี้หรานกระมัง ผู้อื่นถาม นางก็หันมาพยักหน้าตอบรับว่าถูกต้องแล้ว ทว่าเจียวถูกลับแผ่เสียงขึ้นอย่างโกรธเกรี้ยวว่า อย่าไปพูดคุยกับเขา เขาคือคนชั่วร้าย ยิ่งเจียวถูพยายามเข้ามาใกล้ ยิ่งคล้ายกลิ่นขยะกองใหญ่ ฮั่วอี้หรานถอยหลังไปอีกหลายก้าว ยกมือตนเองมาดม พร้อมทำท่าจะอาเจียน สาบานได้ รถขนขยะที่เคยผ่านหน้าบ้านในโลกของนางยังไม่เหม็นปานนี้ เจียวถูเห็นว่าตนเองถูกรังเกียจ ก็ยิ่งโกรธเคือง ร่ำจะกระโดดลงบ่อน้ำเพื่อล้างตัว ประเดี๋ยวนะ นั่นน้ำที่ใช้กินใช้ดื่มด้วย หากปล่อยให้เขากระโดดลงไป หายนะชัดๆ เจ้าใจเย็นก่อน รอสักครู่ ฮั่วอี้หรานเดินไปในเรือนครัว กลับมาอีกครั้ง พร้อมเอาผ้าเช็ดหน้ามัดปิดจมูกเอาไว้ มีถังไม้ขนาดใหญ่ในมือ เติมน้ำลงไป แล้วคีบนิ้วยัดเจียวถูลงไป มุดดำผุดดำว่ายในนั้น ฮั่วอี้หราน เจ้าคนใจจืดใจดำ เจ้าจะฆ่าข้าหรือ อ่อนโยนหน่อยได้หรือไม่ โอ้อย่าขัดข้าแรง อย่าจับเปลือกของข้า มันมีรอยร้าวอยู่ โอ้ย ขัด ต้องขัดให้สะอาด ฮั่วอี้หรานขัดเจียวถูอย่างหนักมือ คิดจะเอากลิ่นเหม็นออกให้หมด กลิ่นนี้ทำลายจมูกผู้คนยิ่งนัก อี้หราน คุณชายหลิว ท่านมีอะไรบางสิ่งที่ดับกลิ่นเหม็นได้หรือไม่ ได้ยินเสียงคุ้นหู ก็พลันเงยหน้าขึ้นมอง นางยกมือห้ามบอกเขาว่าอย่าก้าวเข้ามาใกล้กว่านี้ นี่นางหวังดีต่อเขานะ จะได้ไม่ต้องโดนกลิ่นเหม็นมหาภัย เล่นงานจมูกเอา มู่ไปหลิวชะงัก เห็นใครบางคนที่ไม่เคยพบพานยืนข้างหลังนาง เขาเพียงมอง จากนั้นพยักหน้ารับ เดินกลับไปที่เรือนตนเองครู่หนึ่ง เมื่อกลับมาก็มีเม็ดยาสีม่วงแวววาวมาด้วย ท่านวางตรงนั้น ไม่ต้องเข้ามา ประเดี๋ยวข้าจะเดินไปหยิบเอง น้องเล็ก เจ้ากลิ่นเหม็นยิ่ง ถุย ผู้ใดกันที่มันชั่วร้าย จับข้าขังในถังไม้ ขยี้หญ้ากลิ่นเหม็นเน่าลงมา พูดแล้วเจียวถูก็ทำท่าคล้ายจะอาเจียน เขาถูกคนชั่วช้าที่สุดในใต้หล้า จับขังในถังไม้ ฮือ เดิมทีเจียวถูจะกลับมาตั้งแต่หลายวันก่อน แม้การบันดาลฝนให้แคว้นมู่จะทำให้เขาสิ้นเปลืองพลังไปมาก จนต้องหดร่างเท่ากำปั้นก็ตามที เขาเพียงไปหาพี่รองเพื่อเล่าเรื่องราวอันน่าภาคภูมิใจให้ฟัง จากนั้นแวะไปหาพี่สี่เพื่อเล่าเรื่องราวบางอย่าง ประเดี๋ยวจะหาว่าเขาไม่ใส่ใจพี่น้อง เขามิได้อยากอวดโอ่จริงๆนะ เขาแค่กลัวพี่ชายทั้งหลายเป็นห่วงเท่านั้นเองทว่าตอนจะกลับมาถึงบ้าน กลับเห็นพี่แปดยืนดักรอ จากนั้นเขาถูกกล่าวหาว่าลบหลู่ท่านพ่อ จากนั้นเขาถูกจับขังในถังไม้ จากนั้นเขาถูกรมด้วยหญ้ากลิ่นเหม็นเน่า ท่านพ่อยังไม่ด่าไม่ตีเขาเลย พี่แปดถือสิทธิ์อะไรมาทำเช่นนี้ ชีวิตเจียวถูช่างอาภัพ เกิดมามีชะตาปลาไม้โดยแท้ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ